โอเคท่านผู้ชมสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม โอเคท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กันที่หน้าค่ายเกมของ Pragmatic Play กับ Sweet Bonanza ในภาคของคริสต์มาสนะท่านผู้ชม ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของ Advan อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Advan กันด้วยนะครับผมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยว Advan จัดให้นะท่านผู้ชม โอเคจัดไป ของามๆนะครับผมวันนี้เดี๋ยวได้เจอแอดวันของแท้นะครับผม โอเค หมุนไป อย่าให้เสีย โอเค มาแล้วผู้ชม หมุนไป เดี๋ยวค่อยซื้อฟรีเกมนะตอนนี้ขอหมุนแบบ relax กันไปก่อนนะอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งร้อนกันนะผู้ชมช่วงนี้สวีทไม่ค่อยจ่ายเลยด้วย แอดก็ไม่อยากซ้ำให้มันจนเจ็บจนเกินไปนะ อันนี้ก็เจ๊งกับสวีทมาเยอะพอสมควรเลย มีแต่สวีททั้งนั้นที่โดนเนี่ย แต่ละรอบ ยอดทุนเยอะก็หมดกับสวีทท่านผู้ชมไม่รู้ว่าต้องทำยังไงละ เออเสียดายเสียจุยเลย มาเพื่อน โอเค เอาให้หนักใส่ให้สุด มาเพื่อน โอเค โอเคท่านผู้ชม อือหือ รายการจ่ายเบาไป โอเค มา ฮึบ โอเคท่านผู้ชม อือหือ มันลงลายสวยนะเหมือนจะจ่ายง่ายอะแต่มันก็เข้าฟรียากอะ สวีทมันต้องอยู่ในฟรีมันถึงจะจ่ายแบบขอโทษอะ แล้วฟรีมันต้องแบบ เยอะๆอะ โอเคมา มาท่านผู้ชม เราก็ทนไม่ไหวซะแล้วด้วย ใส่ไปให้มัน โอเค มาเพื่อน ฮึบ อือหือ
Nice.
โอเค อุตส่าห์ซื้อฟรี ดูดิ มันทำกับแอด มันแจกไม่ถึงเท่าทุนด้วยซ้ำอ่ะ เจ็บจี๊ด มา ขอซ้ำอีกรอบ ขออีกดอกแล้วกัน มาเพื่อน อือหือ อือหือ โอ้โห ขนาดซื้อดอกแพง ยังโดนอีก เหลือจะเชื่อ อือหือ โอ้โห เจ็บจี๊ดเลยนะผู้ชม